พบกับวันนี้ Kiss Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาถ่ายรูปนะคะ อันนี้จะขายของออนไลน์นะคะ ก็มีน้อยนิดนึงนะคะ ก็เจอกันเร็วหน่อย เอ๊ะ เจอกันแบบเร็วๆนะคะ เดี๋ยวอันนี้ ขายเร็วๆก็เลยดีกันนะ หรือว่าช้าก็ได้นะ อ่ะกีตาร์ค่ะกีตาร์จิ๋วมือสองนะคะ เดี๋ยวให้ดูสายก่อน ถ้าใครเอาสายนะคะ200 บาท แต่ถ้าใคร ไม่เอาสาย เปลี่ยนใหม่เอง ก็100 บาทนะคะ คิดค่าส่ง 50 บาททั้งหมดเลยนะคะที่วันนี้เนี่ย แต่ถ้าใครเป็นแฟนคลับนะคะ ค่าส่ง ก็30 บาทนะ ลดให้หน่อยอ่ะ เพราะว่าใครกดไลค์ให้อันนี้บ้างอย่างเนี้ยอันนี้จะให้เลยนะ แต่ไม่รู้นะ ว่าใครติดตามบ้างนะคะ ใน TikTok อันนี้ติดตาม 28 คนแล้วล่ะอ่ะ ใครอยากได้มา กด C F มาเลยนะคะ บอกด้วยนะว่าเอาสายไหม มีคนไหมมีคนเอาสีไหม
เอาเขาถาม ว่าเล่นได้จริงหรือเปล่า
ได้จริงค่ะ ดูสิฟังเนี่ย อันที่ทำไม่ค่อยเป็นนะคะ สายมันก็เพี้ยน
สำหรับเด็กกี่ขวบคะเนี่ยถึงกี่ขวบ
5 ขวบ6 ขวบได้นะคะ7 ขวบอะ แต่ถ้าโตกว่านี้ ก็อาจจะไม่ได้นะ เพราะ อันนี้8 ขวบแล้ว น่าจะได้อยู่นะ อันนี้ก็เล่นนะ มี กีตาร์ใหญ่ด้วยนะ แต่นี่มีเอนี่นะคะ มีคน F มายัง
มีอย่างอื่นขายอีกไหม
ไม่ F ก่อน
ไม่มีคน F เลย
โอเค
ลดหน่อยได้ไหมเขาถามมา
ฮะ
ลดหน่อยได้ไหม
ลดเหรอคะ ได้ค่ะ100ก็เป็น90พออ่ะ ได้ไหม
เอาค่ะมีคนรับหนึ่งนะคะ เอาค่ะ
ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อ บุโนค่ะ
คุณบรูโน่ C F มาแล้วนะคะติ๊ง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 โอเค เดี๋ยวไปส่งนะคะ เดี๋ยวส่ง location มาให้อันนี้ด้วยนะ
อ้าวเขาถามว่าแมวตัวข้างหลังขายไหมคะ
ไม่ค่ะขายค่ะ ตัวรัก ต่อไปนะคะ รถค่ะ รถวิ่งเองได้นะ อย่างเงี้ย รถกระบะนะคะเด็กผู้ชายเล่นได้นะ เอาตัวจิ๋วๆมาใส่ในนี้ก็ได้นะ ใครเอาบ้าง นี่มันได้จริงนะคะคุณตากล้อง เอาอาหารตรงนี้นะคะ ว้า นี่ นะคะ อันนี้นี่นะคะใคร CF มาได้เลยนะคะ อยากจะถามก็ถามมาได้
รถของผู้หญิงไม่มีเหรอคะ
ไม่มีอะค่ะ
อันนี้มือหนึ่งหรือเปล่า
ก็มือสองนะคะ เพราะว่านี้เล่นเยอะแล้ว
แต่สภาพดีใช่ไหมสภาพเหมือนมือหนึ่ง
ใช่นะคะ อันนี้นะคะราคา
แม่คะแม่ค้าคะหอยออกค่ะ
พูดไม่พอเลย มา ของผู้หญิงไม่มีนะคะเพราะว่า
พรุ่งนี้เราจะมีไลฟ์อะไรคะชุด
ขายชุดค่ะ
เราเจอกันเวลาเท่าไหร่
เวลา9 โมงนะคะ
อู้ยไม่มีคนตื่นหรอคะต้องมืดมืดเย็นเย็นดึกดึกอะค่ะ
โอเค ตอนเย็นนะคะ เจอกันตอนเย็นจะได้สบายสบายนะ นี่ เอาไหมเอาไหมมีคน CF มายัง งามเลยนะ ไม่มีอะไรพังเลยนะคะทุกคนมีคน CF ไหม
ติ้งมีคนรับแล้วค่ะ
อ่ะชื่อว่าใคร
อ้าวกี่บาทยังไม่ได้บอกเลย <laughs> มีคนจองแล้วแต่ยังไม่รู้ราคาเลย
เฮ้ย คืออันนี้นะคะ46 บาทเปลี่ยนไหมคนที่สั่งเมื่อกี้
รับค่ะ
โอเค ติ้งโอเค ต่อไปปากกานะคะเฮ้ย เราเอารถไปแล้วก็เอารถคันจิ๋วหน่อยค่ะ นี่นะคะเนี่ย มันแขวนอะไรได้จริงนะถ้าเป็นแบบหิ้วๆนะ อันนี้ก็ เราก็อย่างนี้ได้นะคะ จุ๊บจุ๊บ ใคร CF ได้เลยนะคะของผู้ชายนะคะ อันนี้ คันละ10 บาทนะ10 บาท10 บาท เอาไหม
อุ้ยถูกมากเลยมีอีกไหมคะถาม
มีค่ะ
รับค่ะ
เอาสองตัวไหมคะ
สองตัวไม่ใช่หมานะคะ
เอ้ยไม่ใช่สองคันไหมคะ
รับค่ะ
ชื่อว่าอะไรคะ
ป๊อกกี้ค่ะ
โอเคค่ะรวมกัน20 บาทนะคะ
เอาอันนี้อันเล็กเสียค่าส่งเท่าไหร่อะคะ
อเล็กเหรอคะก็20 บาท 20 บาทนะคะถ้าไกลมากก็30นะคะ
อืม
โอเคต่อไปปากกาค่ะ ปากกากระต่ายกับแมวกำลังเล่นอยู่นะคะ ตึงตึงตึงอันนี้นะคะเป็นหมึกซึมนี่ติดนะ นี่เขียนให้ดูแล้วนะ เนี่ยค่ะนี่นะคะมันก็จะหนักหน่อยนะ อันนี้ด้ามละ20 บาทนะ นี่ อันนี้ไม่ค่อยติดนะเอาไว้เป็น กระทาได้นะคะ นี่ อ๋อมะลิกะกุยเพียง20 บาทนะใคร F มาบ้างเอา อันเดียวก็ได้นะคะเอาแมวหรือกระต่ายอย่างเดียวหรือว่าเอาสองอันเลยมีไหมมีไหม
เอาแมวค่ะ
โอเคค่ะแมวสิ
ซื้อสองชิ้นลดไหม
ไม่ลดแล้วค่ะ โอเค บายคนต่อไปติ้ง กระปุกออมสินนะคะเป็นหมูแต่ในนี้ ยังมีเงินอยู่เงินอันนี้นะคะเดี๋ยวแกะออกเอา นี่นะคะแต่ว่ามันก็สกปรกนิดนึง
พอหรือยังเนี่ย นานแล้ว
มีเชียร์นี่ด้วย
ปิดก่อนนะ
ใครเป็นแฟนคลับอันนี้นะคะ เอาไปเลย เดี๋ยว อันนี้นะคะ30 บาทถ้าใครเป็นแฟนคลับอะลดให้เลย เหลือ10 บาท คือ ให้20 บาทเหมือนเดิมแต่ค่าส่งนะคะ10 บาทนะคะเอาไหมเอาไหม มีคนเอาไหม
มีเงินอยู่ข้างในแถมด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะเงินฉันค่ะเงินอันนี้
รับค่ะ
คุณอะไรคะ
ตึงตึง อีเหมียวค่ะ
คุณอีเลยเหรอคะโอเค หมดแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอ วันพรุ่งนี้ตอนเย็นอย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย